โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมบอลเกนเคยครัเครบเขาก็าจะมาซุ่มเตะหลังครับผมมาดูกันว่าวงสีเจอผู้ใดแต้มเท่าไรครับผมสามขีดวุ้ยในรอบนี้โหดเกินนะใครจะกูอยากจังเลยเย้ yeah. ตึงเปี๊ยะขาดดีวิชิตสีขัดปาน,นิ่วเ,เกินมองมามม่ทีมเขาเด้อว้า wow. นะเพียเาวยังมาได้นะมาได้ได้เหรีเดสมศักดิ์ศรีลุยเสียงคนเงียบเงียบบบูบ่นองเสียงบูลุมูน่เคลุยกัน

ลอยมันเติมเติม <quer> ป <wa> ั <m methodology> ้นเย็ร้อยเยหือเกือบหรือเนื้อทีการแข่งตัวปุยเนี่ยเนี่ยประเทศได้ไบอน สวยรวยดูนี่มือเรือแท้มาแค่แล้วอปันอ่นโค้งโอ้ยอย่งวะปั่นโค้งโค้มือนก็นโอการนีงพรุลวงว่ะบาขอลทั้งสองตึงนะตึงตัวตึงเลยแต่สมพันึงอยู่ของสอง,ง,งแปดเขาเป็นสายเติมเนาะเขาเป็นสายเลนเนาะ แทงอมดไปแทงอ็สามพันแล้วติงเงียเฮ้ยๆๆมาโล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 มา้อ้ยโอ้น่าสวยฮะขึ้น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 นีตอปยันนะถ้าแจกสามพันไปอีกนั่นแหละไม่รูนไปของงานอุ้ย มันเสียบดีสวยว่ะคนเบอร์สวีสลวไปตึงวะเมื่อสันมาห้อยรูนโอยโวูนิ่งมันหนิอย่าง ไอ้เฮพี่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 เน้ีขางดียวเน้นปากาเนี่ยแม่ลี่ล่เลยน่อ้เห็นแล้วอเปนั้ไไปน้ำเรี่ยไเนี่ยสาดไปสาดอรบนสาดตัวนลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ลายอะกว่าลายแลกว่าล้วคูกขาย ทีมูผสมแนรูนเ,ขเขาลงอม,มันเาลงนน่งศูนย์นาทีที่80มาดูกันว่าแมนยูจะตามทนไหมครับโอ้แต่อย่างนี้คงทันแล้วครับงานเข้าแล้วครับแมนยูเรานาทีที่80ประเทศด,ดย์บุก่านี่ จับพวด้ไท่ขกันว่ามันบ่บาลานซ์เลยมีนนี้โกรซสาลยนี่นนนเนอ้เจ็บเลยวะเอ้ยเ้ยเอ้ยเอ้ออ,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 ออกมาเราเนี่ยแพรบอกเลยคำเดี่าแพรแพรหนึ่งศูนย์รู้ไปนแต่งคนสามพันเนาะสวยเด้